โอเคครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ขำหลุดขำแตกต่างเหมือนกัน challenge MINI GAME อีกแล้วนะฮะ
ค่ะหัวฟูมากเลย
โอเคมาเกม <laughs> เกมนี้นะครับเป็นเกมแบบว่าเข้าทางทั้งคู่มากอ่ะคุณคุณวิกบจบอะไรมานะฮะ
ว่าอย่าบอกเลยเขิน
<laughs> อ่ะไม่บอกเหรอ
ไม่บอกไม่บอก
อ่ะพี่เมฆอ่ะ
อ่าจบม หก สายวิทย์คณิตครับผม
นี่เป็นไงล่ะ น่าจะเข้าทาง
ไม่บอกปริญญาปริญญาตรีอะจบอะไรมา
น่าจะโอเคตามนั้นนะ
เออตามนั้นเลยเหมือนกันค่ะ
ทั้งคู่จบสายวิทย์มานะครับ ซึ่งเข้ากับ
วิทย์น้ำครับ
ทีม เข้ากับทีมนี้มากเป็นทีมวิทยาศาสตร์บ้างครับเด็กมปลายมต้นน่าจะเหมาะกับคลิปนี้มากๆ
วิทย์น้ำ
ถือว่าเป็นความรู้
ค่ะ
นะครับ คลิปนี้เราจะมีชื่อเป็นชื่อเขาเรียกว่าชื่อทางเคมีของเขานะครับไปทั้งคู่แย่งกดปุ่ม
โอเคค่ะ
ตอบว่าชื่อสามัญหรือชื่อทั่วไปของมันคือชื่ออะไรนั่นเอง
ค่ะ จ้า
<laughs> ถูกก่อนกดถูกก่อนสองนะครับเข้าหลังได้หนึ่งเหมือนเดิม โอเค พร้อมชื่อแรกนะ ซูโครสครับ อ่ะทำไมนิ่งซูโครส
ชื่อเลยนะ
น้ำตาลทรายครับ
ชื่อทางการ
กดปุ่มอ่ะตอบว่า
น้ำตาล
ถูกต้องอ่ะ
เออยังงงอยู่ยังงงอยู่
ไอ้กบงงเฉยเลย
โอ้พี่เอ๋พี่เอ๋
พี่เอ๋มาครับโอ้โหพี่เอ๋เบอร์สี่
พี่เอ๋
ใครกุ๊ก
ยังงงอยู่อ้าวไม่มีเป็นภาพเหรอแล้วก็รอดูภาพ
งงอยู่ ไม่มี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 
เอาเหรอ
เออเรารอดูภาพแล้วเมื่อกี้
อะไรวะ
อ๋อเหรอไม่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมาต่อไปข้อที่สองครับโซเดียมคลอไรด์ครับกบครับ
เกลือแกง
ถูกต้องเออมาแล้วกบสองแล้ว
เอ้พี่เอ๋ไม่สู้เลยอ่ะ
ตอบได้ไหมเมื่อกี้ตอบได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะโอเคต่อไปข้อที่สามมีสิบสองข้อนะครับข้อที่สามครับ
โห
โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอ่ะ
ด่างทับทิม
ถูกต้องครับพี่กบได้อีกสอง
พี่พี่เอ๋นิ่งเลยอ่ะ
ตื่นตอนแรกก็ง่วงๆตอนนี้ตื่นแล้วนะ
อ่า อันนั้นอยู่
โอเคมาข้อที่สี่ครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตฟิเม่ครับ
ชูรสชูรส
ถูกต้อง
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมันมันอ่ะ
ตอนนี้สี่ตอนนี้สี่ตอนนี้สี่เท่ากัน
เบอร์สี่ครับผม เบอร์ เบอร์สี่ครับผม
มาข้อที่สี่แล้วต่อไปข้อที่ห้าครับโพแทสเซียมอลูมิเนียมซัลเฟต
โพแทสเซียมอลูมิเนียมอะไรวะเนาะ
อ่า
โพแทสเซียมอลูมิเนียม
โพแทสเซียมอลูมิเนียมซัลเฟต
โพแทสเซียมอลูมิเนียมซัน
สั่งมาสั่งนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซัน
อะไรวะ
ความรู้จากตอนมปลายมาแล้วนะฮะ
โพแทสเซียม
อะไรครับคืออะไร
ปุ๋ยเหรอ
กดก่อนครับตอบว่า
บอกว่าปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยผิดยังไม่ใช่ครับพี่กบหนึ่งคะแนน
พี่พี่เอ๋มั่ว
เอ่อมีความใบ้ไหมครับ
ไม่มีครับต้องเดาเลย เดาเลยเดามา
เอ่ ออะไรวะ
นั่นสิเดาเลย
ไม่มีไม่ไม่เกี่ยวกับลองไม่รู้อะ
อ่ะเดามาเดามาเดามาสักชื่อเผื่อถูกโอเคตอบเหมือนกันก็ตอบเหมือนกันผิด
ปุ๋ย ก็นึกว่าปุ๋ยไง
ผิดผิดสารส้มสารส้มครับ
อุ
เอ้
ยไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้
อ ตอนนี้ยังเท่ากันนะเท่ากัน
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
เนี่ยชอบไอเนี่ยชอบใช้กินตัวอะไร
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
โอเค ต่อไปข้อที่หกนะครับข้อที่หกโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ ใครก่อนวะ
กดก่อน
ใครก่อนอ่ะใครก่อนอ่ะอ่ะให้พี่เมย์ก่อนนะมา
กดกดเกลือครับ
กดเกลือกดเกลือยังไม่ถูกครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ
โซเดียมไฮดรอกไซด์
กดเกลือยังไม่ถูกครับหนึ่งถูกหนึ่งคะแนน
โซเดียมไฮดรอกไซด์
ตอบว่า
ถ้ากดเกินมันต้องเป็นไฮโดรเจน
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกผมมีข้ออื่นอ่ะ
ใช่ไหมวะโซเดียมไฮดรอกไซด์
อ่ะ ใช่
อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้รู้
โซดาไฟ
ถูกต้องเอ พี่กบได้หนึ่งคะแนนพี่กบได้หนึ่งคะแนนอ่าตอนนี้ผ่านมาหกข้อครึ่งทางแล้วตอนนี้กบห้าเมฆสี่นะครับข้อที่เจ็ดครับแคลเซียมคาร์บอเนตครับ
คิดอยู่
ครับ
โซเดียมคาร์บอเนต
หินปูน
ถูกต้อง
เอ้ยเออว่ะ เออว่ะ เออว่ะ
ตอนนี้พี่เมฆเจ็ดเอ้ยหกต่อห้าแล้วนะ
โอ้เออเออเออ
ไปข้อ
เออใช่ใช่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันมีคำว่าคาร์บอเนตด้วยไงเออ
อ่า ข้อที่แปดครับอะซิโตนครับ
อะซิโตน
น้ำยาล้างเล็บ
ถูกต้องครับเฮ้ยรู้อ่ะ
เฮ้ยไม่รู้
พี่เอเบอร์สี่มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่เอออกไปแล้ว
พี่เอ๋ยังไง มา
อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้เลย
ยากใช่ไหมแปดต่อห้าแล้วครับต่อไปข้อที่เก้าครับ กรดแอสคอร์บิกครับ
กดอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แอคคอบิ
กรดแอสคอร์บิกครับ
เดี๋ยวนะ
แอคคอบิ
ชื่อสามัญคือ
พี่เอเบอร์สี่
ใจเย็นๆกบจะตอบวะกดเลยนะกดจะถือว่าตอบนะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อ่ะเดาครับต้องเดาสักคนนึง มาข้อที่เก้าแล้วครับ
ไม่รู้ไม่รู้กดอะไรนะ
กรดแอสคอร์บิก
ตอบก็ได้
อ่ะครับ
ยาทันใจ
อย่าทันใจยังไม่ถูกครับคืออะไรอ่ะ
น้ำน้ำส้มสายชูป่ะอันนี้อันนี้อันนี้น้ำส้มสายชูป่ะ
น้ำส้มสายชูผิดยังไม่ถูกครับคำตอบคือวิตามินซีครับมันคือวิตามินซีโอเคยากข้อนี้ยาก
ไม่รู้อ่ะ วายไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่รู้
ต่อไปข้อที่สิบข้อนี้เมื่อกี้ไม่ได้นะข้อที่สิบไนโตรเจนไตรไฮไดรด์ครับอ่ะ
เดี๋ยวนึกก่อนอะไรวะ
อ่า
อ่ะอ่าถูกสองคะแนนพี่เมฆ
ไนโตรเจนอะไรบ้างคลิกเฮ้ยคุ
ไนโตรเจนไตร้ไฮไดรด์ครับ
นๆว่ะ ไตร ไฮ
อ่า
ได
เดี๋ยวขอนึกก่อนได้ไหม
อ่าเด็กสายวิทย์แข่งพร้อมกันได้นะครับใครคิดตอบได้ก่อนก็เอาเลย
ไนโตรเจนไนโตรเจน
ข้อที่สิบแล้วครับอีกสองข้อนะฮะ
เออโอเคเป็นอ่ะ
อ่าอย่าเพิ่งบอกพี่เมฆตอบว่า
อ่าวัตถุกันเสีย
ผิดครับยังไม่ใช่ครับ
กดอะไรวะกดสักอย่างอะอะไรกดกดอะ
อ้าวไนโตรเจนไตรไฮไดรด์คือ
กดอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ปุ๋ยไหมปุ๋ย
ปุ๋ยจะตอบว่าปุ๋ยใช่ไหม
เออ
ปุ๋ยจะไม่ถูกมา
กดมันเป็นกดอะ
คำตอบคือแอมโมเนียครับ
อุ๊ย
แอมโมเนียอ่าข้อนี้ไม่ได้ไปยังเป็น
เออเออใช่
<laughs> ใช่ยังเป็นแปดต่อห้าอยู่นะครับยังนำอยู่
เออมันมาพอบอกแอมโมเนียปุ๊บเออว่ะ
อ่าเดี๋ยวออกใช่ไหมข้อที่สิบเอ็ดครับ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับอ่าพี่กบ
อันเนี้ยกดเกลือ
กดเกลือยังไม่ถูก
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> พี่เมฆหนึ่งคะแนนครับ
อ่าน้ำยาล้างแผล
น้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่าอย่าเพิ่งอ่า
ไม่ใช่
อะไรนะขอชื่อหน่อยดิ
ในเอ้ยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ไอ้ที่มันฟู่ๆอ่ะเขาเรียกอะไรวะ
ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้นะแต่ว่า
มัน
ขอตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ <laughs> เขาต้องตอบในคะแนนของเขา
ก็แบบอยากตอบได้ก็ตอบไปเลยกดไม่ได้เหรอ
อ่า
ไม่ได้
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เหรอ
ครับ
จริงจริงๆมันเอาไว้ล้างแผลนะ
อืมแต่มันมีชื่อของมันนะ
ฮะ
<laughs> ตอบว่าจะตอบว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยสี่ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ มันขาวๆอะจำได้อยู่
อ่า
ใสๆอะมันชื่ออะไรวะ
อ่า อ่า
เออ
ขอตอบได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ เขาจะตอบนะนะรอ
เดี๋ยวนึกก่อน
รอ อ่ะ
อะไรให้เธอตอบเหรอ
อะไร
ไม่เขาจะตอบอยู่เขาไม่มีสิทธิ์ตอบอยู่อ่าไม่ตอบ
มันสี่ทุ่มแล้ว
<laughs> ไวๆพูดเร็วๆไว
มันเอาไว้ทำอะไรมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไม่นึกไม่ออกก็เออตอบไปก่อน
ๆคะแนนยังนำอยู่มันตามไม่ทันแล้วก็ตามไม่ทันอยู่ดีเออ
เออ ใช่พอแล้วเธอชนะแล้ว
ตอบว่า อ้าวเงียบเลยคราวนี้เงียบเลยเลย
ขอตอบได้ไหมอ่ะ
อะไรวะ
น่าจะใช่น่าจะ
อ่ะให้พี่กบแล้วพี่กบลองดู
อ่าน้ำยาทำความสะอาดแผลแล้วกัน
น้ำยาน้ำยาเออไม่น้ำน้ำยาล้างห้องน้ำอะคอหลอกอะ
น้ำยาทำแผลยังไม่ ต่อกันนะน้ำยาทำแผลยังไม่ใช่ผิดตอบว่าอะไร
น้ำยาล้างห้องน้ำอะคอหลอกอะ
อ๋อไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากครับชื่อของเขาน้ำยาบ้วนปากอ่าเป็นน้ำยาบ้วนปากเลยนะครับ
ใช่เหรอ เอาเหรอ
เฮ้ยแต่มันเอาไว้ทำความสะอาดสะอาดแผลได้นะ
หรอได้เหรอ
ได้
ครึ่งคะแนนอ่ะศูนย์จุดห้าอ่ะศูนย์จุดห้า
อ้าว
เอ้าจริงๆ
อ๋อจริงใช่ไหมจริงๆใช่ไหม
เอาลองไปหาดูดิมันทำความสะอาดแผลได้
อ่าโอเค
เอาไว้ล้างแผลได้
โอเคอ่ะค่ะเดี๋ยว
อยากได้สักแผลไหมพี่เอ๋
มาข้อสุดท้ายดีกว่า อ่าไดไฮโดรเจนโมโนออกไซด์ครับ
อ่าไม่รู้
อ่า
ใดอะไรนะ
ไดไฮโดรเจนโมโนออกไซด์ครับ
น้ำ
ถูกต้อง สองคะแนนนะครับ
น้
เย้พี่เอ๋งงเลย
ก็ก็สรุปไปนะครับได้เจ็ดต่อแปดนะครับพี่เมฆก็ชนะอยู่ดีพี่เมฆได้ไปนะครับ challenge นี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นความรู้กับคนดูด้วยนะครับขอบคุณทั้งคู่มากๆเลย challenge นี้ยินดีกับพี่เมฆด้วยนะครับโอเค
ำได้เท่าไหร่นะ
แปดต่อเจ็ดครับแปดต่อเจ็ดโอเคขอบคุณทั้งคู่มากนะครับไปดีกว่าไปแล้วคลิปหน้าเจอกัน
จะดังฟ
ไมู่ คุย